เรื่องย่อรักจังเอย ความฝันของไพลินหรือหมอเอย นิสิตแพทย์สาวสวยผู้คลั่งไคล้ในแฟชั่นและความเพอร์เฟกต์ต้องพังทลาย เมื่อทิวาแฟนหนุ่มของเธอ กลับปันใจให้กับขวัญตาเพื่อนรัก ที่จงใจหักเหลี่ยม ด้วยความหุนหันต้องการประชดรัก ไพลินจึงสมัครไปทำงานใช้ทุนหลวงที่หมู่บ้านห่างไกลความเจริญที่ชื่อท่าสำเริง การเดินทางของแม่ดอกฟ้าอดีตดาวคณะได้เปิดฉากขึ้นอย่างทุลักทุเล เพราะนอกจากจะต้องผจญกับพวกมิจฉาชีพบนรถตู้แล้ว เธอยังต้องเจอโจทก์เก่าอย่างนายดำรง ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มจอมปากร้าย แห่งหมู่บ้านท่าสำเริงอีกด้วย เหตุเพราะทั้งสองเคยมีเรื่องปะทะคารมกันมาก่อนเมื่ออยู่กรุงเทพ จึงทำให้เกลียดขี้หน้ากันเข้าไส้ ไพลินไม่ชอบนายดำ เพราะเขาเป็นคนหัวรั้น บ้าอุดมการณ์บ้าทฤษฎี แต่ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จสักอย่าง ส่วนนายดำก็ไม่ชอบไพลินเช่นกัน เพราะเขาไม่เชื่อว่า สาวไฮโซบ้าแฟชั่นอย่างเธอจะรักษาคนได้ แถมพอคืนแรกที่ไพลินมาถึง เธอก็ดื่มเหล้าป่าที่ชาวบ้านเอามาเลี้ยงต้อนรับจนเมาแอ แสดงกิริยาโลดโผนแดนซ์กระจายออกมา นายดำวางแผนที่จะเสือกไสเธอออกไปจากหมู่บ้าน เพื่อที่ทางอำเภอจะได้ส่งแพทย์คนใหม่มาแทน แต่แผนการของนายดำก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จ เพราะไพลินนั้นเป็นคนหัวดื้อ ยิ่งนายดำต่อต้านเธอมากเท่าไหร่ หญิงสาวก็ยิ่งฮึดสู้มากมายเท่านั้น ความไม่กินเส้นกันระหว่างไพลินกับนายดำ ทำให้เริ่มมีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันในหมู่บ้าน ผู้ที่ถือหางข้างนายดำประกอบไปด้วย กิมลังลูกสาวเฒ่าแก่เฮียบ เจ้าของร้านกาแฟที่แอบหลงปลื้มนายดำมาตั้งแต่สมัยเรียนประถม กับคเชน โชเฟอร์รถสองแถว และละไม โฆษกประจำหมู่บ้าน ที่เป็นทั้งเพื่อนและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของนายดำ ส่วนฝ่ายหมอไพลินนั้นก็มีครูสันติ คุณครูหนุ่มหน้าใสสไตล์เปิ่นๆคอยเชียร์ และยังมีนายสมานพ่อของนายดำที่เอ็นดูกว่าลูกในไส้ รวมไปถึงน้องมะลิ น้องสาวของนายดำที่เทิดทูนไพลินเป็นไอดอลในดวงใจ ถึงขนาดสมัครเป็นพยาบาลอาสาเพื่อมาช่วยงานไพลิน ปัญหาในสถานีอนามัยทำเอาไพลินเกือบถอดใจอยู่หลายครั้ง เพราะนอกจากสถานที่จะทรุดโทรมแล้ว ยังขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นหลายอย่าง หนำซ้ำชาวบ้านก็งมงายเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ มากกว่าเชื่อฟังหมอเสียอีก ฝ่ายนายดำก็ฉวยโอกาสนี้ร่วมมือกับเพื่อนๆ ปลอมตัวเป็นผีมาหลอกหมอไพลิน แต่ไพลินจับได้จึงรวมหัวกับมะลิ แกล้งทำเป็นถูกผีเข้า เพื่อหลอกให้นายดำทำพิธีขอขมาอีกด้วย นายดำโกรธมากที่ถูกไพลินหลอกให้เสียหน้า เขาจึงระเบิดอารมณ์ต่อว่าเรื่องที่เธอไม่มีคุณสมบัติความเป็นหมอออกมาอย่างรุนแรง แถมในเวลาไล่เลี่ยกันเสี่ยอำนาจผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ ซึ่งต้องการกว้านซื้อที่ของชาวบ้าน ก็ได้พยายามผูกมิตรกับหมอไพลินเพื่อให้มาช่วยเหลืองานของตน ทำให้นายดำยิ่งเข้าใจผิดไพลินมากขึ้นไปอีก แต่ระหว่างนั้นเองไพลินก็มีโอกาสช่วยเหลือเฒ่าแก่เฮียบเอาไว้ จากอาการป่วยสาหัส เธอแสดงฝีมือผ่าตัดช่วยคนไข้ให้รอดตายได้อย่างฉิวเฉียด วีรกรรมของหมอไพลินเป็นที่ประทับใจทุกคนในหมู่บ้าน แต่ตัวเธอกลับต้องล้มป่วย เพราะตรากตรำกับการดูแลคนไข้ในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้นายดำจึงยอมสงบศึกกับไพลินเป็นการชั่วคราว เขาคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีในช่วงที่เธอไม่สบาย ขณะที่ชาวบ้านก็ส่งตัวแทนมาขอบใจเธอกันยกใหญ่ ทำให้ไพลินเริ่มซาบซึ้งในวิชาหมอ และเริ่มละอายในเป้าหมายของตัวเองที่เคยเหลวไหลเมื่อก่อนหน้านี้ ทางด้านเสี่ยอำนาจก็ไม่พอใจที่ไพลินไม่ยอมเข้าพวกกับตน จึงวางแผนใส่ร้าย ด้วยการส่งคนไปสลับยาในสถานีอนามัย จนทำให้มีชาวบ้านล้มป่วยเพราะพิษยากันมากมาย หนำซ้ำเมื่อมีคนไข้รายหนึ่งเสียชีวิตลง ในขณะที่ไพลินยังไม่ทันได้รักษา เสี่ยอำนาจก็รีบให้ลูกน้องประโคมข่าวว่าหมอไพลินเป็นต้นเหตุ แผนการดังกล่าวทำให้ไพลินเกือบถูกย้ายออกจากหมู่บ้าน แต่นายดำกับเพื่อนๆเกิดเอะใจเสียก่อน จึงแอบขโมยศพของคนไข้ ให้มะลิกับครูสันติไปชันสูตรถึงที่โรงพยาบาลในตัวเมือง จนพิสูจน์ได้ว่าคนไข้ไม่ได้ตายเพราะน้ำมือหมอไพลิน กิมลังที่หลงชอบนายดำอยู่เริ่มไม่พอใจที่นายดำปกป้องหมอไพลิน จึงหาทางกลั่นแกล้งใส่ร้ายต่างๆนานา หมอไพลินเลยแก้เผ็ดด้วยการแซงทำเป็นอ่อยนายดำ ทำให้กิมลังหึงหวงจนเลือดขึ้นหน้า ขณะที่นายดำก็อดไม่ได้ที่จะหวั่นไหวไปกับเสน่ห์ของไพลิน กิมลังเลยร่วมมือกับโตมอนลูกน้องคนสนิทของเสี่ยอำนาจ ให้ฉุดไพลินไปข่มขืน แต่โชคดีที่นายดำตามไปช่วยไว้ได้อีก นับจากนั้นเป็นต้นมา ไพลินกับนายดำก็เริ่มรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้น แม้ทั้งคู่จะชอบแขวะใส่กันตลอดเวลา ทว่าลับหลังนั้น ไอ้จืดไอ้จ้อยก็สังเกตว่าทั้งคู่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เช่น นายดำยอมโกนหนวด อ่านหนังสือวรรณกรรม และใช้น้ำหอม ขณะที่หมอไพลินก็หัดนุ่งผ้าซิ่น ทำกับข้าว และฟังเพลงลูกทุ่งอย่างมีความสุข ความผูกพันที่ไพลินกับนายดำมีต่อกัน ทำให้ชุมชนท่าสำเริงยิ่งแข็งแกร่ง สาธารณสุขของท่าสำเริงก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยไม่ขาดแคลนหยูกยาเหมือนดังแต่ก่อน ชาวบ้านอยู่ดีกินดีจึงไม่คิดขายที่เพื่ออพยพไปอยู่ที่อื่นอีกต่อไป ทว่าเสี่ยอำนาจกลับต้องสูญเสียผลประโยชน์เพราะเบื้องหลังการกว้านซื้อที่ดินมีนักธุรกิจต่างชาติหนุนหลังอยู่ เนื่องจากสืบทราบมาว่ามีบ่อน้ำมันดิบจำนวนมหาศาลอยู่ใต้ธรณีของบ้านท่าสำเริง ด้วยเหตุนี้เสี่ยอำนาจจึงต้องงัดไม้ตายมาใช้ด้วยการทวงหนี้จากพวกชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เคยกู้เงินจากเสี่ยอำนาจมาแล้วทั้งสิ้น นายดำกับไพลินไม่ต้องการให้ชาวบ้านขายที่ จึงหาวิธีปลดหนี้ให้พวกชาวบ้าน ด้วยการจัดทำวงกลองยาวเฉพาะกิจ ส่งเข้าไปประกวดในอำเภอ จนได้รางวัลที่หนึ่งกลับมา ด้วยความแค้น เสี่ยอำนาจจึงส่งมือปืนไปเก็บทั้งคู่ ระหว่างเดินทางกลับหมู่บ้าน ทำให้ทั้งคู่ต้องหลบหนีไปกบดานด้วยกัน จนส่งผลให้ความสัมพันธ์ยิ่งใกล้ชิดสนิทแนบกันมากขึ้นเข้าไปอีก เมื่อเสี่ยอำนาจเห็นว่าแผนของตนไม่ได้ผล จึงสร้างสถานการณ์ขึ้นอีกครั้ง ด้วยการให้โตมอนลูกน้องคนสนิทกับพวก ปลอมตัวเป็นโจรไปคอยปล้นชาวบ้าน หวังจะให้ชาวบ้านหวาดกลัวจนย้ายถิ่นฐานออกไป แต่นายดำกับหมอไพลินและพวกชาวบ้านก็หาวิธีรับมือกับพวกโจร ด้วยความสามัคคีผสมภูมิปัญญาท้องถิ่นทำให้พวกโจรเก๊ของเสี่ยอำนาจต้องพ่ายแพ้กลับไป ผลจากการต่อสู้กับพวกโจร นอกจากจะทำให้ชาวบ้านสามัคคีกันมากขึ้นแล้วยังทำให้มะลิกับครูสันติได้กลายเป็นคู่รักกันอีกด้วย หลังจากที่ครูสันติได้ช่วยชีวิตมะลิเอาไว้ เสี่ยอำนาจเจ็บใจมากที่ตกเป็นฝ่ายแพ้นายดำ จึงอาศัยกิมลังให้ช่วยสร้างสถานการณ์อีกครั้งโดยยักยอกเงินจากสหกรณ์ของชาวบ้านที่หมอไพลินดูแลอยู่ เพื่อหลอกให้ทุกคนเข้าใจว่าที่หมอไพลินช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดนั้นก็เพราะหวังฮุบเงินเสียเอง ชาวบ้านจึงกดดันนายดำให้ขับไล่หมอไพลินออกจากพื้นที่ ประกอบกับทิวาที่ทราบข่าวได้เดินทางมาเยี่ยมหมอไพลิน กิมลังจึงเป่าหูนายดำให้หึงหวงไพลินจนเกิดการวิวาท ไพลินตัดสินใจย้ายออกจากบ้านท่าสำเริงเพื่อยุติปัญหา ในเวลานั้นทิวาได้เลิกรากับหมอขวัญตาเป็นที่เรียบร้อยเพราะรำคาญที่ขวัญตาเอาแต่ตามจิกจนไม่เป็นอันทำงาน ดังนั้นทิวาจึงหวนกลับมาหาไพลินเพื่อขอให้เธอมาปลูกต้นรักกับเขาอีกครั้ง แต่เวลานี้ไพลินเปลี่ยนไปแล้ว เธอไม่ใช่เด็กสาวที่เคยคลั่งไคล้ทิวาหรือหลงไหลแฟชั่นอีกต่อไป เธอกลายเป็นคุณหมอธรรมดาคนหนึ่งที่สนใจในทุกสุขของคนไข้และใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ไพลินปฏิเสธรักจากทิวาอย่างไร้เยื่อใย ไม่ใช่เพราะต้องการแก้แค้นแต่เพราะเธอได้ตระหนักแล้วว่าที่ผ่านมาเธอรักทิวาก็เพราะว่าเขาหล่อรวยเท่านั้น ผิดกับที่เธอรักนายดำเพราะเขามีแต่ความสัตย์ซื่อและห่วงใยผู้อื่นเสมอ ทางด้านท่าสำเริงนายดำก็ใช้ชีวิตอย่างคนสังกตายแม้คนในหมู่บ้านจะเริ่มตาสว่างว่าหมอไพลินถูกใส่ร้าย จึงเกลี้ยกล่อมให้เขาไปง้อหมอไพลินถึงกรุงเทพ แต่นายดำก็ยังอิดออดไม่ยอมไปง่ายๆเพราะคิดว่าตนทำผิดต่อไพลินไปมากจนยากที่อีกฝ่ายจะให้อภัย เสี่ยอำนาจฉวยโอกาสนั้นส่งคนไปเผาสถานีอนามัยบ้านท่าสำเริงเสีย เพื่อปิดทางไม่ให้ไพลินกลับมาได้อีก เปลวไฟอันบ้าคลั่ง กระตุ้นให้นายดำมีสติขึ้นมาอีกครั้ง และบุกเข้าไปช่วยชาวบ้านดับไฟ รวมทั้งจับโตมอนมือวางเพลิงได้สำเร็จ แต่คาดไม่ถึงว่า คือไม้อันเขื่องจะร่วงลงมาทับที่ศีรษะของเขาพอดี หลังจากเหตุการณ์นั้น เสี่ยอำนาจก็ถูกตำรวจจับ เพราะถูกโตมอนให้การซัดทอดว่าเป็นคนจ้างวาน ส่วนนายดำถูกครูสันติส่งตัวไปรักษาที่อำเภอ ปรากฏว่าเส้นสมองที่ถูกกระเทือนทำให้นายดำสูญเสียความทรงจำไปจนหมด หมอไพลินรีบเดินทางมาดูอาการของนายดำทันทีที่ทราบข่าว เธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความจำของนายดำกลับมา แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายเธอจึงพาเขาไปยังศาลเพียงตาของเจ้าพ่อ ที่ที่เธอเคยแกล้งทำเป็นถูกผีเข้า ที่ที่เขาเคยบอกรักและสาบานว่าจะเป็นสามีที่ดีในอนาคต ที่นั่นหมอสาวผู้ล้าสมัย ผู้ไม่เคยเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ก้มลงกราบอธิษฐาน และสาบานตัวว่าจะเป็นเมียของนายดำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แม้ว่าเขาจะไม่หายจากโรคเอ๋อก็ตาม และแล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้น เมื่อนายดำเรียกชื่อหมอไพลินออกมาอย่างน่าอัศจรรย์2 ปีต่อมา บ้านท่าสำเริง ได้รับรางวัลจากภาครัฐ ยกย่องให้เป็นชุมชนดีเด่นแห่งปี นายดำได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นกำนัน และภารกิจแรกของเขาคือ นำชาวบ้านท่าสำเริงกว่า100ชีวิต ยกขบวนขันหมากไปสู่ขอไพลินถึงที่กรุงเทพ และแน่นอนว่า คณะกลองยาวต้องเร้าใจ ตามสไตล์ท่าสำเริง ติดตามชมความสนุกสนานของละครรักจังเอยได้เร็วๆนี้